กลับมาแล้วจ้า
พ่อคะ
ไม่มีชู้ หมายความว่าไงทฝัน
พ่อจะทำอะไรแม่คะ
เอาเงินไปซื้อขนมนะลูก ไปสิ น้องบิว บิว บิว คุณเป็นอะไรบิว ทำไมไม่รู้สึกตัวเลยอะ เฮ้ย หรือว่า หัวใจจะวาย ไม่นะบิว บิว เอาไงดีวะ รถพยาบาล ต้องเรียกรถพยาบาล โถ่ย โทรไม่ติดเลยอะ บิว คุณอย่าเป็นอะไรนะบิว
พ่อหลงกลแม่แล้วอ่ะ เราจะต้องหาทางช่วยพ่อ
มา เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลเองนะ ช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยผมด้วย ช่วยด้วยโอ้ไม่มีรถสักคันเลยอะ เอาไงดีวะ เฮ้ย โทรศัพท์ ฮัลโหล ฮะ หมายความว่าไง ฮัลโหล อย่าเพิ่งวางสิ ฮัลโหล
พ่อฝัน พ่อฝันออกมาเดี๋ยวนี้ลูก พ่อฝัน
หนูขอโทษนะคะแม่ หนูรู้ว่าแม่กลัวงูที่สุดอะ หนูต้องจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้จริงๆอะ ทำไมอะ ทำไมแม่ต้องนอกใจพ่อด้วยอะทำไมอะคะ
คันนี้เหรอวะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย ไม่เล่นแบบนี้นะเว้ยเปิด ฉันบอกให้เปิด เปิดสิวะ จะเล่นแบบนี้เหรอ หนี ตื่นเต้น กลับไปได้แล้ว เข้าใจใช่ไหม ฉันมีธุระต้องทำต่อ
ไล่อีกแล้วนะ คราวเนี้ย ฉันไม่ยอมไปง่ายๆหรอก
เฮ้ย ตายหรือยังวะเนี่ย
มด มาคุยกันให้รู้เรื่อง
เฮ้ย นี่จะบ้าเหรอ ตามมาทำไมเนี่ยบอกให้กลับไปไง
คุณไล่ฉันกลับกี่หนแล้วคะ จะให้ฉันรอคุณอีกนานแค่ไหน ไม่ใช่เพราะว่าฉันเชื่อคุณเหรอ แล้วไง ฉันต้องเป็นฝ่ายรอคุณเสมอหรือไง คุณรู้ไหมว่าฉันรอคุณมากี่ปีแล้ว
นี่แอน อดทนได้เป็นหรือไง บอกแล้วไงว่าบิวเขารวย และที่ผมต้องแต่งงานกับบิวเนี่ยเพราะเขามีเงิน เงินน่ะมันคือพระเจ้า มันซื้ออะไรทุกอย่างอะ เรื่องแค่นี้ต้องให้สอนด้วยแอน
เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย
บิว นี่คุณฟื้นเลยเหรอที่รักผมดีใจจังเลยอะ
หยุดป้อนคำหวานได้ละวันเนี้ยฉันจะแฉความลับที่แกปิดฉันไว้20 ปีให้หมดเลย ออกมาได้ละทุกคนอยู่ที่นี่หมดแล้ว
คุณคุยกับใครบิว
ฟุก ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
นี่เป็นยังไงแอน คุณให้ลูกมาที่นี่เหรอ
เปล่านะ ฉันไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่รู้เรื่องหรอก ผมเองแหละที่แอบสะกดรอยตามพ่อมาที่นี่ แล้วก็ได้รู้ว่าพ่อเนี่ย มีผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มีลูกสาวอีกคนนึง พ่อทำแบบนี้ได้ไง ทำไมพ่อต้องมีโลกสองใบด้วย
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าคุณเนี่ยมีเมียก่อนที่จะมาแต่งงานกับฉัน ที่คุณเลือกฉันอ่ะก็เพราะว่าฉันรวยใช่ไหม แล้วคุณก็ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ เลี้ยงลูกอยู่เพียงคนเดียว จนลูกของคุณอายุ20 กว่า คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
แม่เลิกงมงายได้แล้ว เลิกเชื่อคำพูดพ่อสักทีเถอะ แม่ปล่อยให้พ่อหลอกแม่มาตลอด20 ปีได้ไง แม่คิดว่าเขาจะกลับมาหาแม่เหรอ ตอนเนี้ย เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว เขาไม่มีทางกลับมาอยู่กับพวกเราที่จนๆแบบนี้หรอก ทุกวันนี้แม่กลายเป็นตัวอะไร แม่ยอมเป็นเมียน้อยพ่อ เพราะว่าพ่อให้เงินแม่ใช้ทุกเดือน แม่ยังทำร้ายผม แล้วก็ทำร้าย ผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ยังทำร้ายลูกของผู้หญิงคนนี้อีก
หนูเกลียดพ่อ แม่จ๋า หนูขอโทษ หนูไม่คิดเลยอะว่าคนไม่ดีอะคือพ่อไม่ใช่แม่
ที่ผ่านมาฉันไม่รู้ว่าคุณทนได้ยังไงนะคะ แต่ว่าฉันทนไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ ใบหย่าค่ะ เซ็นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปด้วยวันนี้
ไม่เอานะบิว เห็นแก่ทอฝันเถอะ ทอฝันยังเด็กอยู่นะ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเจอหน้าพ่อแล้ว พ่อทำร้ายแม่ทำร้ายหนูอะ หนูอะไม่รักพ่อแล้ว
ได้ยินแล้วนะคะ เซ็นให้เรียบร้อย ไปลูกเข้าบ้านกัน
บิว ทอฝัน บิว ไม่เอาสิทำงี้ดิ
ฟุก แม่ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาที่แม่ทำแบบนี้คิดว่าครอบครัวเราจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
แม่เลิกกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวคนนี้เถอะ ถ้าเขารักแม่จริงเนี่ย เขาคงไม่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นตั้งแต่แรกหรอก แล้วคงไม่ปล่อยให้เราต้องเป็นแบบเนี้ย
กลับบ้านกันเถอะลูก
แอน รอผมด้วย
พอ สิ้นสุดกันสักที เราสองคนเนี่ยไม่มีอะไรต่อกันแล้ว เราขาดกันตั้งแต่วันนี้ ฉันจะไม่มาหาคุณ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาหาฉันอีก พอกันที ไปลูก
แอน ฟุกลูก โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย ลูกก็จะไป นี่ก็จะไป